ญาติผัวผลักเธอออกจากโต๊ะอาหารต่อหน้าทุกคนทั้งที่เธอพยายามอดทนอย่างที่สุดแต่แล้วความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดก็ถูกเปิดเผยกลางงานเลี้ยงจนคนทั้งบ้านต้องหน้าแตกความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลเรื่องราวนี้คุณจะไม่มีวันเดาได้จนกว่าจะฟังจนจบ แสงไฟอุ่นในห้องอาหารใหญ่ส่องลงบนโต๊ะยาวที่ถูกจัดเต็มด้วยอาหารหรูหรา เสียงช้อนส้อมกระทบจานดังแผ่วแต่บรรยากาศกลับเย็นชืดอย่างบอกไม่ถูก ทำไมเธอถึงนั่งตรงนี้ได้เสียงของป้าสะใภ้ผู้มีอิทธิพลที่สุดในบ้านดังขึ้น สายตาแข็งกร้าวของเธอจับจ้องไปที่หญิงสาวผู้เป็นภรรยาคนใหม่ของลูกชายตระกูล หญิงสาวเงยหน้าขึ้นสายตาสั่นไหวแต่ยังคงพยายามเก็บความรู้สึก เธอยกมือไหว้เล็กน้อยอย่างสุภาพก่อนเอ่ยเบาๆว่า หนูแค่อยากนั่งรับประทานอาหารพร้อมทุกคนค่ะ ไม่ทันขาดคำมือแข็งแรงของญาติผัวก็ผลักเก้าอี้เธอออกจากโต๊ะ เสียงเลื่อนดังเอียดสะท้อนก้องในหัวใจ เธอเซถลาเกือบล้มมือกำชายกระโปรงแน่นเพื่อรักษาศักดิ์ศรีไม่ให้พังทลาย สายตาของทุกคนรอบโต๊ะเต็มไปด้วยความเย็นชาบางคนหลบตาเหมือนไม่อยากยุ่งเกี่ยว มีเพียงสามีที่นั่งเงียบกำส้อมในมือตึงแน่นแต่ไม่เอ่ยสักคำ ความเงียบกดดันยิ่งกว่าคำพูดใด หัวใจของหญิงสาวเจ็บปวดราวถูกกรีดเป็นพันครั้ง แต่เธอกัดฟันยืดตัวตรงไม่ยอมให้หยดน้ำตาไหลออกมา ความภูมิฐานเล็กๆในตัวคือเกราะเดียวที่ยังเหลือ คนอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มานั่งร่วมโต๊ะกับพวกเรา คำพูดนั้นถูกกล่าวชัดถ้อยชัดคำกรีดแทงกลางอก ห้องอาหารที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มกลับกลายเป็นเวทีแห่งการเหยียดหยาม กลิ่นอาหารหอมกรุ่นที่ลอยอบอวลกลับกลายเป็นกลิ่นขมขื่นที่ยากจะกลืน แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากชายวัยกลางคนที่นั่งหัวโต๊ะ เสียงทุ้มต่ำของพ่อสามีที่ไม่ค่อยมีใครกล้าขัดใจ หยุดพูดเช่นนั้นได้แล้ว ทุกคนหันขวับสายตาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ชายชราเช็ดปากด้วยผ้าเช็ดหน้าก่อนวางลงบนโต๊ะอย่างสง่างาม เธอมีสิทธิ์มากกว่าที่พวกเจ้าคิดเสียอีก ห้องอาหารเงียบสนิทราวกับเวลาได้หยุดหมุน สายตาทุกคู่หันไปที่หญิงสาวราวต้องการคำอธิบาย หัวใจของเธอสั่นสะท้านไม่รู้ว่าความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผยคือสิ่งใด เพียงคำพูดเดียวของชายผู้เป็นใหญ่ก็ทำให้สายตาทุกคนเปลี่ยนไปในทันที ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดออก และเมื่อมันถูกเปิดเผยแล้วไม่มีใครสามารถหันหลังกลับได้อีก คุณอยากให้ผมเขียนตอนต่อของเรื่องนี้โดยให้ความจริงถูกเปิดเผยเต็มๆเลยไหมครับ เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นกลางความเงียบก้องสะท้อนในหัวใจของทุกคนราวกับระฆังเตือนภัย ป้าสะใภ้รีบคว้ามือถือขึ้นมากดปิดแต่สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังเธอทันที ใบหน้าที่เคยมั่นใจกลับซีดขาวราวถูกเปิดโปงบางสิ่งที่ไม่อยากให้ใครรู้ พ่อสามีหรี่ตามองก่อนวางฝ่ามือทับลงบนซองเอกสาร นี่ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาหยุดได้ เสียงของเขามั่นคงหนักแน่นจนทำให้ไม่มีใครกล้าเอ่ยขัด หญิงสาวที่ถูกผลักออกจากโต๊ะยืนตัวแข็งราวถูกตรึงอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบล้นออกมา เธอพยายามสูดหายใจลึกแต่ยิ่งทำกลับยิ่งรู้สึกเหมือนขาดอากาศ พ่อสามีค่อยๆดึงเอกสารเก่าออกมา กระดาษที่เหลืองกรอบด้วยกาลเวลาแต่ยังคงชัดเจนทุกตัวอักษร เขากางมันออกช้าๆและเริ่มอ่านด้วยน้ำเสียงเรียบแต่ทรงพลัง นี่คือพินัยกรรมที่ข้าเก็บซ่อนไว้หลายสิบปี และผู้ที่ถูกระบุให้ได้รับสิทธิ์ในสมบัติส่วนใหญ่ของตระกูลนี้ ไม่ใช่ลูกชายคนโตไม่ใช่ลูกชายคนเล็ก เสียงดังในห้องเหมือนหายไป เหลือเพียงความเงียบงันที่บีบรัดทุกลมหายใจ สายตาทุกคู่หันไปที่หญิงสาว เธอสั่นสะท้านมือกำชายกระโปรงแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ หมายความว่าใครกันคะ เสียงเธอสั่นเบาแต่แฝงด้วยความหวาดหวังและความกลัว พ่อสามีเงยหน้าขึ้น แววตาคมกริบราวกับกำลังประกาศคำพิพากษา ผู้ที่ถูกเลือกไว้คือผู้ที่พวกเจ้าเหยียบย่ำมาตลอด คือคนที่ถูกผลักออกไปจากโต๊ะอาหารในวันนี้ เสียงอุทานดังขึ้นรอบห้อง ป้าสะใภ้แทบหายใจไม่ออกใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความตกใจ สามีของเธอเองถึงกับลุกพรวดน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านพ่อนี่มันเรื่องอะไรกัน หญิงสาวยืนอึ้งสองขาแทบไร้เรี่ยวแรง เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินแต่หัวใจกลับบอกว่านี่คือความจริงที่เธอเฝ้ารอโดยไม่รู้ตัว แม่บ้านเก่าแก่เช็ดน้ำตาพลางเอ่ยเสียงสั่น คุณหนูในที่สุดวันนั้นก็มาถึง บรรยากาศรอบโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงซุบซิบเสียงถามไถ่เสียงปฏิเสธปนกันจนแทบแยกไม่ออก แต่หญิงสาวกลับยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้าดวงตาสะท้อนทั้งความสับสนและความเจ็บปวด พ่อสามียกมือขึ้นสั่งให้ทุกคนเงียบ ข้ายังพูดไม่จบความจริงในเอกสารนี้ยังมีสิ่งที่พวกเจ้าไม่เคยรู้มาก่อน เสียงทุกอย่างหยุดลงอีกครั้ง ทุกสายตาเต็มไปด้วยความร้อนรนกดดันและสงสัย หญิงสาวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนร่างกายแทบแตกสลาย เธอรู้ว่าความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผยต่อไป อาจเปลี่ยนทุกชีวิตในบ้านหลังนี้ไปตลอดกาล และในขณะที่พ่อสามีเปิดหน้าเอกสารถัดไป เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากนอกห้องอาหาร พร้อมกับเงาร่างของใครบางคนที่กำลังเดินเข้ามาช้าๆ ทุกคนหันขวับไปที่ประตู ลมหายใจสะดุดค้าง ใครคือคนที่เข้ามาในจังหวะนี้ และเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับความจริงที่กำลังถูกเปิดเผยหรือไม่ เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกก้าวช่างเต็มไปด้วยแรงกดดันที่กดทับทุกหัวใจในห้องอาหาร แสงไฟส่องตรงไปยังประตูไม้ใหญ่ก่อนที่บานประตูจะถูกผลักออกช้าๆ ชายหนุ่มร่างสูงในชุดสูทสีเข้มก้าวเข้ามา ใบหน้าเคร่งขรึมดวงตาคมกริบเหมือนมีอะไรจะประกาศ ทุกคนในห้องเบิกตากว้างราวกับไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เป็นไปไม่ได้เขาไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เสียงของป้าสะใภ้สั่นเครือร่างกายแข็งทื่อจนไม่กล้าขยับ พ่อสามีวางเอกสารลงหันมามองชายหนุ่มด้วยแววตาเยือกเย็น ในที่สุดเจ้าก็กลับมา บรรยากาศในห้องยิ่งหนักหน่วง หญิงสาวที่ถูกผลักออกจากโต๊ะอาหารยืนนิ่งสายตาจับจ้องชายแปลกหน้าที่เดินตรงเข้ามา หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ในแววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก ชายหนุ่มหยุดยืนข้างโต๊ะอาหาร สายตาเขากวาดมองทุกคนก่อนหยุดลงที่หญิงสาว ริมฝีปากเม้มแน่นคล้ายกับกำลังสะกดกลั้นบางสิ่งไว้ ความจริงไม่ได้อยู่แค่ในเอกสารนั้น เสียงของเขาทุ้มต่ำแต่ชัดเจนก้องกังวานไปทั่วห้อง ญาติหลายคนส่งเสียงอื้ออึงบ้างก็หันไปสบตากันด้วยความหวาดหวั่น มีเพียงพ่อสามีที่ยังคงนั่งนิ่งราวกับรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่บ้านเก่าแก่ค่อยๆก้าวออกมาข้างหน้า เธอสั่นสะท้านน้ำตาคลอแต่กลับมีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ในที่สุดคนที่หายไปก็กลับมา หญิงสาวขมวดคิ้วร่างกายเหมือนถูกตรึงกับที่ คำพูดนั้นสะกิดหัวใจของเธออย่างแรง หายไปใครกันแน่ที่หายไป ชายหนุ่มหันมาสบตาเธอ ในดวงตาของเขามีทั้งความเจ็บปวดและความผูกพันที่ลึกล้ำ ขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องเจ็บปวดมานานแต่วันนี้ข้าจะบอกความจริงด้วยปากของตัวเอง เสียงรอบโต๊ะเงียบลงอีกครั้ง ทุกคนจับจ้องราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน หญิงสาวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวหัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ความจริงกำลังจะถูกเปิดออกตรงหน้า แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยประโยคถัดไป เสียงกริ่งหน้าประตูบ้านก็ดังขึ้นกระทันหัน ติ้งต่อง ทุกคนสะดุ้งหันมองไปทางต้นเสียงด้วยความตกใจ พ่อสามีขมวดคิ้วเข้ม ใครกันที่มาในเวลานี้ ชายหนุ่มชะงักปากหยุดคำพูดที่ทุกคนรอฟัง หญิงสาวกำมือแน่นร่างกายสั่นไหวทั้งความหวังและความกลัว เพียงเสี้ยววินาทีเธอรู้สึกว่าความจริงทั้งหมดกำลังถูกเลื่อนออกไปอีกครั้ง และเบื้องหลังประตูบ้านที่ยังปิดสนิทนั้น คือเงาของใครบางคนที่อาจถือกุญแจไขทุกปริศนาในตระกูลนี้ เสียงกริ่งที่ดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้บรรยากาศในห้องอาหารยิ่งตึงเครียด ไม่มีใครขยับราวกับกลัวว่าหากเปิดประตูออกไปทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่บ้านเก่าแก่ค่อยๆลุกขึ้นแม้ร่างกายสั่นระริก เธอก้าวไปที่ประตูด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่แพ้ใคร มือจับลูกบิดอย่างลังเลก่อนหมุนช้าๆ บานประตูเปิดออก สายลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามาแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงัก สิ่งที่ทำให้ทั้งห้องอึ้งคือภาพของหญิงสูงวัยคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตู ผมที่เริ่มแซมขาวดวงตาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่กลับแฝงด้วยร่องรอยของศักดิ์ศรี เธอก้าวเข้ามาอย่างมั่นคงแม้เสื้อผ้าจะดูเรียบง่าย แต่เพียงแค่ก้าวแรกทุกคนในห้องกลับลุกฮือ แม่ เสียงของพ่อสามีหลุดออกมาอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ใบหน้าที่เคยสงบนิ่งกลับสั่นไหว หญิงสูงวัยยืนนิ่งอยู่กลางสายตาทุกคน เธอปลายตามองรอบโต๊ะก่อนหยุดที่หญิงสาวผู้ถูกผลักออกไปเมื่อต้นคืน ดวงตาสองคู่สบกันเหมือนสายใยที่ไม่เคยถูกตัดขาด หญิงสาวแทบหายใจไม่ออก ความอบอุ่นบางอย่างไหลบ่าท่วมท้นหัวใจเธอสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เธอไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้เจอครอบครัว ป้าสะใภ้กรีดร้องเสียงแหลมนี่มันเรื่องอะไรกันผู้หญิงคนนี้กลับมาทำไม เธอเดินเข้าไปขวางด้วยความโกรธแต่สายตากลับสั่นไหวราวกับรู้ความจริงบางอย่าง พ่อสามีลุกขึ้นเต็มความสูง หลายสิบปีข้าคิดว่าเจ้าจะไม่กลับมาอีก เสียงของเขาแฝงทั้งความโกรธและความโล่งใจปะปน หญิงสูงวัยไม่ตอบเพียงหันไปหาหญิงสาว น้ำตาคลอเบ้าเอื้อมือสั่นเทาไปเบื้องหน้า ลูกแม่กลับมาแล้ว ทั้งห้องถึงกับตะลึงงัน เสียงซุบซิบดังระงมความไม่เชื่อถาโถมใส่ทุกคน หญิงสาวยืนตัวแข็งร่างกายชาไปทั้งตัว หัวใจสั่นไหวจนแทบขาดเธออ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด ชายหนุ่มที่เพิ่งกลับมาจากต่างแดนจ้องภาพตรงหน้าด้วยสีหน้าหนักแน่น ความจริงมันชัดเจนกว่าที่พวกเจ้าเคยคิด พ่อสามีทุบโต๊ะเสียงดังสถาน พอข้ายังไม่อนุญาตให้ใครพูดแทนเอกสารนี้ ทุกคนหันมามองอีกครั้ง เอกสารบนโต๊ะยังเปิดค้างไว้หน้าที่สำคัญยังไม่ถูกอ่าน หญิงสูงวัยยืนน้ำตาคลอหญิงสาวที่ถูกผลักออกไปยืนชะงัก ทุกอย่างกำลังจะเชื่อมโยงกันแต่ยังไม่มีใครได้ยินความจริงทั้งหมด และก่อนที่ปากของพ่อสามีจะเอ่ยประโยคถัดไป เสียงฟ้าร้องคำรามกึ้งทั่วท้องฟ้า ไฟในห้องกระพริบวูบวาบราวกับสวรรค์เองยังสะท้อนความลับที่ถูกปิดซ่อน ความจริงที่ทุกคนรอคอย ถูกหยุดค้างไว้อีกครั้งตรงนั้นเอง ในค่ำคืนที่ทั้งตระกูลไม่อาจหลีกหนีโชคชะตาได้อีกต่อไป ผมจงใจแขวนไว้ให้ผู้ฟังต้องรออีกตอนเพราะคำตอบของแม่และหน้าสุดท้ายในเอกสารยังไม่ถูกเปิดเผย ยูเซต เสียงฟ้าร้องยังคงกึกก้องสถานไปทั่วห้องอาหาร หลอดไฟบนเพดานกระพริบวูบวาบราวกับกำลังเตือนถึงสิ่งร้ายแรงที่กำลังจะมา ทุกคนเงียบงันหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก หญิงสูงวัยยืนหยัดกลางสายตาทุกคู่ น้ำตาไหลอาบแก้มแต่แววตากลับเด็ดเดี่ยว เธอก้าวไปข้างหน้าหยุดตรงหน้าพ่อสามีที่ยังคงกดเอกสารไว้แน่น ท่านปิดบังความจริงมานานเกินไปแล้ว น้ำเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่นพอจะทำให้ทุกคนสะดุ้ง ถึงเวลาที่ลูกต้องรู้ว่าตัวตนแท้จริงของเธอคือใคร หญิงสาวที่ถูกผลักออกจากโต๊ะอาหารยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง หัวใจสั่นสะท้านจนแทบล้มเธออยากถามแต่ริมฝีปากกลับไร้เสียง ป้าสะใภ้รีบแทรกขึ้นทันที โกหกผู้หญิงคนนี้กลับมาเพื่อทำลายครอบครัวนี้ต่างหาก อย่าไปหลงเชื่อคำพูดของเธอเด็ดขาด น้ำเสียงแข็งกร้าวแต่ดวงตากลับสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว ชายหนุ่มในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมของเขาจับจ้องป้าสะใภ้อย่างเย็นชา ถ้าไม่มีอะไรต้องปิดบังเหตุใดเจ้าถึงกลัวนักเวลาที่ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก แม่บ้านเก่าแก่ทรุดตัวลงคุกเข่าน้ำตาไหลพราก คุณหนูโปรดเชื่อข้าความจริงทั้งหมดอยู่ในเอกสารนั้นจริง แต่ยังมีบางอย่างที่ผู้เป็นแม่เท่านั้นจะพูดออกมาได้ หญิงสูงวัยหันไปมองลูกสาวดวงตาสะท้อนความเจ็บปวดและรักที่ล้นเอ่อ ลูกเอ๋ยเจ้าถูกพรากไปตั้งแต่ยังเล็ก เจ้าถูกเลี้ยงดูในนามคนอื่นถูกดูถูกถูกเหยียบย่ำ ทั้งที่เลือดในกายเจ้าไม่ต่างอะไรกับคนที่นั่งอยู่รอบโต๊ะนี้ เสียงอุทานดังขึ้นรอบห้อง ญาติหลายคนหน้าถอดสีบางคนถึงกับลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ หญิงสาวเบิกตากว้างร่างกายชาไปทั้งตัว หมายความว่าหนูเป็นใครกันแน่ พ่อสามีทุบโต๊ะเสียงดังลั่น หยุดข้ายังไม่อนุญาตให้ใครแย่งสิทธิการเปิดเผยนี้ เขายกเอกสารขึ้นสูงราวกับถือดาบตัดสินชะตาทุกชีวิต หญิงสาวหอบหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าคำตอบกำลังอยู่ตรงหน้า แต่ทุกถ้อยคำกลับถูกกลืนหายไปในเสียงฟ้าคำรามและความเงียบอันหนักอึ้ง พ่อสามีค่อยๆเปิดหน้าสุดท้ายของเอกสาร ทุกสายตาจ้องเขม็งรอคอยประโยคเดียวที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ในจังหวะที่เขาอ้าปากจะอ่าน เสียงกระจกหน้าต่างบานใหญ่แตกดังสนั่น ลมแรงพัดเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง เปลวเทียนดับพรึบแสงไฟสั่นไหว เอกสารในมือพ่อสามีปลิวว่อนกลางอากาศต่อหน้าต่อตาทุกคน หญิงสาวยื่นมือออกไปอย่างสิ้นหวัง หัวใจเธอแตกสลายเมื่อหน้ากระดาษที่รอคอยถูกลมพัดหายไปในความมืด ความจริงที่เกือบจะได้ฟังกลับหายวับไปอีกครั้ง เหลือเพียงความเงียบงันความหวาดกลัวและความอยากรู้ที่กัดกินหัวใจทุกคนในห้อง และในเงามืดข้างหน้าต่าง มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่เงียบๆราวกับเป็นผู้กุมความลับทั้งหมดของตระกูลนี้ เสียงกระจกที่แตกยังคงสะท้อนก้องในห้องอาหารกว้าง ลมแรงพัดกระแทกม่านปลิวสะบัดจนบรรยากาศยิ่งชวนขนลุก ทุกคนหันขวับไปยังหน้าต่างที่แตกออกพร้อมกับเห็นเงามืดกำลังยืนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น เงาร่างนั้นสูงโปร่งดวงตาส่องประกายวาวในความมืด ไม่มีใครรู้ว่าเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไรหรือยืนอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนแล้ว ใครกันพ่อสามีตะโกนเสียงดังน้ำเสียงเต็มไปด้วยอำนาจ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆที่ก้องสะท้อน หัวเราะที่ไม่ดังนักแต่กลับทำให้ทุกคนหนาวสะท้านจนขนลุกซู่ ชายหนุ่มในชุดสูทรีบก้าวออกมายืนข้างหญิงสาว เขาจ้องไปที่เงานั้นด้วยสายตาแข็งกร้าว เจ้าคือคนที่ปกปิดความจริงทั้งหมดใช่หรือไม่ เงามืดไม่ตอบแต่ก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ แสงไฟกระทบให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่ง นั่นคือชายวัยกลางคนใบหน้าเคร่งขรึมดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ทันทีที่ป้าสะใภ้เห็นใบหน้านั้นเธอถึงกับกรีดร้องลั่น ไม่เขาไม่ควรกลับมาเขาควรจะหายไปตลอดกาลแล้ว ทุกคนหันมองป้าสะใภ้แทบพร้อมกัน ใบหน้าเธอซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เหมือนความลับที่เก็บซ่อนมานานกำลังจะถูกฉีกออกต่อหน้าทุกคน ชายวัยกลางคนที่ก้าวเข้ามาหยุดตรงกลางห้อง เขาเหลือบตามองหญิงสาวเพียงชั่วครู่ ในดวงตาที่แข็งกร้าวกลับมีประกายแปลกประหลาด ประกายที่เหมือนกับสายสัมพันธ์บางอย่างที่ไม่มีใครอธิบายได้ หญิงสาวตัวสั่นรู้สึกเหมือนถูกสายตานั้นตรึงไว้กับที่ เธออยากถามว่าเขาเป็นใครแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ แม่บ้านเก่าแก่ทรุดลงกับพื้นร้องไห้สะอื้น ในที่สุดเขาก็กลับมา พ่อสามีชี้นิ้วเปงชายคนนั้น เจ้าคิดจะทำอะไรถึงบุกเข้ามาในบ้านของข้า ชายวัยกลางคนหัวเราะเย็นชา บ้านของเจ้าหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่เคยเป็นของเจ้าเลยต่างหาก ทั้งห้องถึงกับอึ้ง คำพูดเพียงประโยคเดียวกลับทำให้สายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว หญิงสาวยืนตัวแข็งความสงสัยกรีดแทงใจ เธอรู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับตัวเธอ และมันอาจเป็นกุญแจไขความจริงทั้งหมดที่ถูกปิดบัง ชายวัยกลางคนค่อยๆก้าวเข้าใกล้โต๊ะอาหาร เขาก้มลงเก็บแผ่นเอกสารที่ปลิวอยู่บนพื้นขึ้นมา สายตาของทุกคนจับจ้องไปยังมือของเขาอย่างพร้อมเพรียง ความจริงที่พวกเจ้าอยากรู้อยู่ที่นี่แล้ว น้ำเสียงของเขาหนักแน่นราวกับกำลังประกาศชัยชนะ หญิงสาวกลั้นหายใจดวงตาจับจ้องเอกสารในมือเขา เธอรู้ว่าเพียงเสี้ยววินาทีนี้เองความลับทั้งหมดอาจถูกเปิดออก แต่ทันใดนั้น เสียงปืนดังสนั่นกลางห้องอาหาร ปัง ทุกคนกรีดร้อง ชายวัยกลางคนชะงักมือที่ถือเอกสารสั่นไหว ใบหน้าของเขาหันไปมองต้นเสียงด้วยความตกตะลึง และตรงปลายกระบอกปืน คือคนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกล้าทำเช่นนี้ จบค้างไว้ตรงจุดที่มือปืนเปิดเผยตัวเพื่อบังคับให้ผู้ฟังต้องรอตอนถัดไป เสียงกระจกที่แตกยังคงสะท้อนก้องในห้องอาหารกว้าง ลมแรงพัดกระแทกม่านปลิวสะบัดจนบรรยากาศยิ่งชวนขนลุก ทุกคนหันขวับไปยังหน้าต่างที่แตกออกพร้อมกับเห็นเงามืดกำลังยืนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น เงาร่างนั้นสูงโปร่งดวงตาส่องประกายวาวในความมืด ไม่มีใครรู้ว่าเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไรหรือยืนอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนแล้ว ใครกันพ่อสามีตะโกนเสียงดังน้ำเสียงเต็มไปด้วยอำนาจ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆที่ก้องสะท้อน หัวเราะที่ไม่ดังนักแต่กลับทำให้ทุกคนหนาวสะท้านจนขนลุกซู่ ชายหนุ่มในชุดสูทรีบก้าวออกมายืนข้างหญิงสาว เขาจ้องไปที่เงานั้นด้วยสายตาแข็งกร้าว เจ้าคือคนที่ปกปิดความจริงทั้งหมดใช่หรือไม่ เงามืดไม่ตอบแต่ก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ แสงไฟกระทบให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่ง นั่นคือชายวัยกลางคนใบหน้าเคร่งขรึมดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ทันทีที่ป้าสะใภ้เห็นใบหน้านั้นเธอถึงกับกรีดร้องลั่น ไม่ เขาไม่ควรกลับมา เขาควรจะหายไปตลอดกาลแล้ว ทุกคนหันมองป้าสะใภ้แทบพร้อมกัน ใบหน้าเธอซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เหมือนความลับที่เก็บซ่อนมานานกำลังจะถูกฉีกออกต่อหน้าทุกคน ชายวัยกลางคนที่ก้าวเข้ามาหยุดตรงกลางห้อง เขาเหลือบตามองหญิงสาวเพียงชั่วครู่ ในดวงตาที่แข็งกร้าวกลับมีประกายแปลกประหลาด ประกายที่เหมือนกับสายสัมพันธ์บางอย่างที่ไม่มีใครอธิบายได้ หญิงสาวตัวสั่นรู้สึกเหมือนถูกสายตานั้นตรึงไว้กับที่ เธออยากถามว่าเขาเป็นใครแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ แม่บ้านเก่าแก่ทรุดลงกับพื้นร้องไห้สะอื้น ในที่สุดเขาก็กลับมา พ่อสามีชี้นิ้วไปยังชายคนนั้น เจ้าคิดจะทำอะไรถึงบุกเข้ามาในบ้านของข้า ชายวัยกลางคนหัวเราะเย็นชา บ้านของเจ้าหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่เคยเป็นของเจ้าเลยต่างหาก ทั้งห้องถึงกับอึ้ง คำพูดเพียงประโยคเดียวกลับทำให้สายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว หญิงสาวยืนตัวแข็งความสงสัยกรีดแทงใจ เธอรู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับตัวเธอ และมันอาจเป็นกุญแจไขความจริงทั้งหมดที่ถูกปิดบัง ชายวัยกลางคนค่อยๆก้าวเข้าใกล้โต๊ะอาหาร เขาก้มลงเก็บแผ่นเอกสารที่ปลิวอยู่บนพื้นขึ้นมา สายตาของทุกคนจับจ้องไปยังมือของเขาอย่างพร้อมเพรียง ความจริงที่พวกเจ้าอยากรู้อยู่ที่นี่แล้ว น้ำเสียงของเขาหนักแน่นราวกับกำลังประกาศชัยชนะ หญิงสาวกลั้นหายใจดวงตาจับจ้องเอกสารในมือเขา เธอรู้ว่าเพียงเสี้ยววินาทีนี้เองความลับทั้งหมดอาจถูกเปิดออก แต่ทันใดนั้น เสียงปืนดังสนั่นกลางห้องอาหาร ปัง ทุกคนกรีดร้อง ชายวัยกลางคนชะงักมือที่ถือเอกสารสั่นไหว ใบหน้าของเขาหันไปมองต้นเสียงด้วยความตกตะลึง และตรงปลายกระบอกปืน คือคนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกล้าทำเช่นนี้ จบค้างไว้ตรงจุดที่มือปืนเปิดเผยตัวเพื่อบังคับให้ผู้ฟังต้องรอตอนถัดไป ได้เลยครับผมจะเขียนตอนจบที่ผูกปมทุกอย่างให้คลี่คลายมีอารมณ์เข้มข้นและลงเอยแบบดราม่ามีบทเรียนเหมาะกับสไตล์ YouTube ของคุณ เสียงปืนที่ดังสะท้อนในห้องอาหารใหญ่ ทุกคนหันขวับไปที่ต้นเสียง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น คนที่ถือปืนไม่ใช่ใครอื่น แต่คือพ่อสามีของหญิงสาว เขายืนตัวสั่นมือกำปืนแน่นดวงตาแดงก่ำข้าจะไม่ยอมให้เจ้ากลับมาเอาทุกสิ่งคืนไปทุกอย่างนี้คือของข้า ชายวัยกลางคนที่ถูกยิงหอบหายใจหนัก เลือดไหลอาบแขนแต่เขายังคงยิ้มเย็น เจ้าขโมยทุกอย่างจากข้าแม้กระทั่งครอบครัว คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจทุกคน หญิงสาวก้าวออกมาอย่างไม่อาจทนไหว หมายความว่าอย่างไรครอบครัวของฉัน ชายวัยกลางคนหันมามองเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยบาดแผลแต่กลับมีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ ลูกเจ้าคือเลือดเนื้อของข้า เสียงในห้องเงียบสนิท ทุกคนอึ้งงันจนไม่มีใครพูดออกมาได้ หญิงสาวน้ำตาไหลพราก เธอทรุดลงกับพื้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่ม พ่อสามีที่เลี้ยงดูเธอมาตลอดกำลังยืนถือปืนตรงหน้า แต่ชายที่ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้บุกรุกกลับคือพ่อแท้ๆของเธอ แม่บ้านเก่าแก่ร้องไห้สะอื้น คุณหนูเรื่องทั้งหมดมันจริงค่ะคุณพ่อแท้ๆของคุณถูกใส่ร้ายเมื่อหลายปีก่อนถูกไล่ออกจากบ้านนี้ทุกอย่างถูกยึดไปหมดรวมถึงตัวคุณด้วย ความจริงถูกเปิดเผยกลางความโกลาหล หญิงสาวหันไปมองพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงเธอมา น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา ท่านรู้มาตลอดใช่หรือไม่ ชายชรากำปืนแน่นสายตาหลบเลี่ยง สุดท้ายเสียงปืนร่วงลงกระแทกพื้น น้ำตาที่ไม่เคยมีใครเห็นไหลอาบแก้มเขา ข้าข้าเพียงกลัวจะสูญเสียทุกสิ่งไป บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบและเจ็บปวด หญิงสาวหันไปโอบพ่อแท้ๆของเธอที่เต็มไปด้วยบาดแผล เธอร้องไห้ออกมาเสียงดังปล่อยให้ความจริงที่ถูกปิดบังมานานสลายหายไปพร้อมน้ำตา หลายเดือนต่อมา คฤหาสน์ที่เคยเต็มไปด้วยความลวงถูกแบ่งขายออกไป เหลือเพียงบ้านหลังเล็กๆที่หญิงสาวอาศัยอยู่กับพ่อแท้ๆของเธอ ชีวิตไม่ได้หรูหราเหมือนเดิมแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและจริงใจ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วพึมพำเบาๆเงินทองอาจทำให้ใครบางคนเปลี่ยนเป็นปีศาจแต่ความรักแท้ของพ่อแม่ไม่มีใครขโมยไปได้